สวัสดีครับ มาพบกับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการอ่านค่า Digital Input นะครับ ก็คือการรับค่าข้อมูลเข้ามาจากเซ็นเซอร์ภายนอกที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือมีค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะครับ การอ่านค่า Digital Input นะครับเราต้องกำหนดค่า Pin Mode นะครับ ให้เป็นลักษณะของการ Input นะครับตัวการรับค่า Input ที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะมีการกำหนดค่าอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือให้ตัว Pin Mode ที่รับค่านั้นเป็นแบบ Input Pull Up นะครับ ก็คือ Input Pull Up ก็คือเป็นการรับค่าที่ในสภาวะปกตินั้นให้มีค่าเป็น High นะครับ แต่พอมีการส่งสัญญาณเข้ามาปุ๊บนะก็จะกลายเป็น Low นะครับ อันที่สองก็คือการใช้งานแบบ Pull Down Pull Down นะครับ ก็คือ Pin Mode ในโหมดนี้จะมีค่าสถานะปกติเป็น Low นะครับ หรือว่าเป็น ศูนย์ แต่เมื่อมีการ input ค่าเข้ามานะครับ จะเปลี่ยนจาก ศูนย์ กลายเป็น หนึ่ง นะครับ หรือเราจะไม่ได้ระบุนะครับว่าจะให้เป็น pull up หรือ pull down เราก็ใช้ตัว pin mode เป็น input ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับฉะนั้นมีการกำหนดอยู่ สาม ค่านะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะกำหนดค่าแบบไหนนะครับ ถ้ากำหนดเป็น pull up ก็จะเป็นค่าปกติก็จะเป็น high นะครับ แล้วก็ค่าที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็จะกลายเป็น low นะครับ หรือจะเป็น pull down นะครับ คือปกติเป็น low หรือเป็น ศูนย์ นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนค่าเข้ามาก็จะเป็น หนึ่ง หรือเป็น high นะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุนะครับ ไม่ได้ระบุว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ แค่ระบุว่าเป็น input เฉยๆนะครับ การใช้งาน pull up pull down นะครับ อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับสำหรับคนที่เขียนโปรแกรมควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรากำหนดสถานะของข้อมูล Input Digital นั้นเป็นค่าที่คงที่แล้วก็ไม่มีการคลาดเคลื่อนนะครับ การที่เราให้ จี พี ไอ โอ เป็น pull up หรือ pull down นั้นนะเนื่องจากว่าสถานะการที่เราไม่ได้ต่อตัว pin กับอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ตัว pin นั้นจะอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนนะบางทีอาจจะเป็น high ก็ได้ หรือจะเป็น low ก็ได้นะครับ สุ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้น บางครั้งในการเขียนโปรแกรมอาจจะต้องกำหนดค่าให้ชัดเจนนะครับ ว่าขานั้นมีค่าเป็น high หรือเป็น low เนาะ แต่บางทีถ้าเราไม่ได้กำหนดค่าตรงนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดเป็นสัญญาณรบกวนในการทำงานของบอร์ดอื่นๆด้วยนะครับ ของขา pin อื่นๆด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาเจาะลึกเนาะเรื่องของการใช้ pull up หรือ pull down นะครับ pull up นะครับก็จะดึงสถานะให้มีค่าเป็น high นะครับนะก็คือว่าปกติก็จะมีค่าเป็น high อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อเกิดการกดปุ่มหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนค่าเป็น low นะครับ ส่วน pull down นะครับ สถานะจะเป็น low อยู่แล้วปกตินะครับ แต่เมื่อการกดปุ่มหรือเปลี่ยนสถานะก็จะกลายกลายจาก low ให้กลายเป็น high นะครับ หลักการทำงานของตัว pull up ตัว pull up นะครับเขาจะต่อไฟนะสัญญาณไฟ สามจุดสาม โวลต์เนี่ยเข้ามาที่ขา input นะครับ โดยผ่านตัวต้านทานนะครับ เข้ามาที่ขา input ทีนี้พอเราไม่ได้มีการกดปุ่มใช่ไหมครับ ตัวไฟก็จะวิ่งเข้าที่ขา input ทำให้เกิดสถานะที่มีไฟกระแสไฟตลอดเวลานะครับ ก็จะให้ค่าเป็น high แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดปุ่มปุ๊บนะครับ ไฟจะวิ่งผ่านสวิตช์ไปลงที่ ground ทำให้ไฟไม่ได้วิ่งมาที่ขา pin ของเรานะครับ มันก็จะกลายเป็นสถานะ low นะหรือที่เขาเรียกว่า active low นะครับ ก็คือเมื่อมีการ active หรือโดนกดนะครับ ก็จะมีสถานะเป็น low นั่นเองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือต่อไฟผ่านตัวต้านทานนะครับ เข้ามาที่ขา pin ของเราเลยนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรากดปุ่มปุ๊บ ไฟที่วิ่งเข้า pin เนี่ย ตามธรรมชาติของไฟนะครับ มันจะวิ่งลง ground ดังนั้นถ้ามีเส้นทางไปที่ ground มันก็จะวิ่งมาที่ ground นะครับ ดังนั้นไฟก็จึงไม่วิ่งไปที่ขา pin ที่เราต่อนะครับ ดังนั้นไฟก็จะให้ค่าเป็น low ที่ขาที่เราต่อนะครับ ก็เรียกว่าเป็น pull up resistor นะครับ ต่อไปถ้าเป็น pull down นะครับ ตัว pull down นั้นเราจะต่อตัว pin ของเรานะครับ เข้ากับ ground และผ่านตัวต้านทานนะครับ เมื่อในสภาวะปกตินะครับ ตัวไฟที่เชื่อมกับ pin ของเราเนี่ยมันจะวิ่งลง ground นะครับพอมันวิ่งลง ground ไปครับ ค่าที่ได้มันก็จะเป็น low นะมันจะเป็น low เสมอเนาะ แต่พอเรากดสวิตช์นะครับ สวิตช์นั้นเราจะเชื่อมต่ออยู่กับไฟ สามจุดสาม โวลต์ พอกดสวิตช์ปุ๊บ กระแสไฟมันจะวิ่งผ่านเข้ามานะครับ ปรากฏว่าตัวสายสัญญาณที่มันต่อลง ground มันมีตัวต้านทานกั้นอยู่ มันก็เลยวิ่งเข้าขา pin ของเราได้มากกว่านะครับทำให้สถานะของเราเปลี่ยนจาก low ให้เป็น high นะครับ หรือที่เรียกว่า active high นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ในนี้เราต่อ pin ของเรากับตัวต้านทานนะครับ แล้วก็ต่อลง ground นะสภาวะปกตินะครับ ไฟจาก pin ก็จะวิ่งลง ground แบบนี้นะครับ วิ่งลง ground มันก็จะมีค่าเป็น low แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดสวิตช์ครับ ไฟ สาม โวลต์วิ่งมา มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เจอตัวต้านทานวิ่งไปลำบากใช่ไหมครับ ก็เลยวิ่งมาเข้าทางนี้แทนที่ไม่มีตัวต้านทานนะครับ ก็จะทำให้ไฟเมื่อเรากดสวิตช์กลายเป็น high นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราลองทำ lab กันสักหนึ่ง lab นะครับ เป็นเรื่องของการกดปุ่มนะครับ ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บให้หลอด LED ติดนะครับ ถ้าเราปล่อยปุ่มนะครับ ก็จะทำให้หลอด LED ดับนั่นเองนะครับเราก็จะเขียนโค้ดนะครับ ควบคุมเข้าไปแบบนี้นะครับ โดยเราจะกำหนด pin mode นะครับ ที่เป็นปุ่มกดของเรานะครับ ให้เชื่อมต่อกับ pin หมายเลขสี่นะครับ แล้วก็เป็นแบบ pull down นะครับ pull down ก็คือให้มีสถานะเป็น low ตลอดเวลานะครับตัว LED pin ของเรานะครับ เชื่อมต่อกับ pin หมายเลขสองก็ให้มีสถานะเป็น output นะครับทีนี้ในขณะที่เราทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับ ตัว button state ของเราก็เป็นการอ่าน digital read นะมาจากขา pin หมายเลขสี่นะครับ ถ้าเกิดขา pin หมายเลขสี่นะฮะมีค่าเป็น high นะครับ เราก็จะสั่งให้หลอด LED มีค่าเป็น high เหมือนกันนะครับ ก็คือเปิดนะครับ digital write ออกไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานะอื่นๆนะครับ else เป็นสถานะอื่นๆ ก็คือให้มีค่าเป็น low นะครับอันนี้ก็เราไปลองดูการทำงานได้เลยครับเมื่อเราอัปโหลดโค้ดลงไปที่ตัวบอร์ด E S P สามสิบสอง แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นปุ่มกดนะครับเป็น button นะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ LED นะครับเมื่อเรากดนะครับ จะเห็นว่าหลอด LED มันติดนะครับ หลอด LED ติด ถ้าเราปล่อยก็ดับนะครับ อันนี้ก็จะติดนะครับ พอปล่อยก็ดับนะครับ อันนี้คือการทำงานของการส่งค่าข้อมูลออกไปที่ขาดิจิตอลนะครับ ก็คือสั่ง digital write ออกไปนะครับ แล้วก็รับค่าจากปุ่มกดนะครับ เป็น digital read นะครับ รับมาเป็น High หรือ Low นะครับ นี่ก็ใช้ในการควบคุมตัวอุปกรณ์จากเซ็นเซอร์ภายนอกได้นะครับ